โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลเกาโชเซราอิตาลีครับลาซิโออันดับเก้าจะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่ลาซิโอสี่สิบแต้มจากการชนะสิบสองเสมอสี่แพ้สิบเอ็ดนะครับเกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านกับเอซีมิลานไป ศูนย์หนึ่ง นะครับลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ครับบุกไปแพ้บาเยิร์นมาเละศูนย์ต่อสามตกรอบนะครับคืนวันนี้มาริโซซารียังหมดสิทธิ์ใช้งานมาเตโอเกวนดูซี่กับลอเรนโซเปเยกินีสองนักเตะที่ติดโทษแบนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยประตูโปรเวเดลเหมือนเดิมครับเกมรับก็นำโดยอเลสซิโอโรมาโยลี่นะครับแดนกลางมาเทียสเวซิโนน่าจะได้เล่นกับลุยส์อาเบโตนะครับแนวรุกก็ฟิเป้แอนเดอร์สันมัตเตียซักคานยี่กองหน้าชิโร่อิมโมบิเล่ครับเจอกับอูดิเนเซ่ยี่สิบสี่แต้มจากการชนะสามเสมอสิบห้าแพ้เก้าเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอซาลานิตาน่ามา หนึ่งหนึ่ง นะครับเฟสตี้อีโบเซเล่ติดโทษแบนนะครับกาเบรียลคายออฟฟี่กุนซือเนี่ยก็มีผู้เล่นการหลักอย่างลอตโลเกียเนติคุมเกมรับตรงกลางก็เป็นวันเลสกับซาบี้ลอฟลิกนะครับแนวรุกก็โลเรนโซลูก้ามีฟอริยองโตแวงนะครับกองหน้าก็อีซักซักเซสน่าจะมีโอกาสเบียดได้ลงนะครับนัดแรกเจอกันลาซิโอบุกชนะ สองหนึ่ง แน่นอนก่อนเกมเขามองลาซิโอยังเป็นต่อแน่นะครับเพียงแต่ว่าลาซิโอกำศึกหนักนะครับเล่นกลางสัปดาห์มาด้วยแถมถ้าฟอร์มในลีกก็แพ้สามจากสี่เกมหลังสุดส่วนอูดิเนเซ่เนี่ยถ้าดูให้ดีนะครับอาจจะชนะน้อยแต่ก็เอาผลเสมอได้เยอะนะครับคือเป็นทีมแพ้ยากทีมหนึ่งครับดังนั้นเกมแบบนี้วัดใจอูดิเนเซ่ดีกว่าครับหนีตกชั้นมาเต็มถังนะครับอูดิเนเซ่จะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์อูดิเนเซ่เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย